คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตมันไม่ยุติธรรมเอาเสียเลยสูญเสียคนรักสูญเสียครอบครัว และแม้แต่ชื่อเสียงเงินทองก็ไม่อาจเติมเต็มความเจ็บปวดนั้นได้ คีอานู รีฟส์พระเอกชื่อดังแห่งฮอลลีวูดเบื้องหลังรอยยิ้มอ่อนโยนนั้น เต็มไปด้วยความสูญเสียเขาเสียพ่อไปตั้งแต่เด็กแม่ต้องเลี้ยงดูเขาเพียงลำพังต่อมาเขาสูญเสียเพื่อนรักริเวอร์ฟีนิกซ์จากการใช้ยาเกินขนาดและที่โหดร้ายที่สุด ลูกสาวแรกเกิดเสียชีวิตตามมาด้วยแฟนสาวที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์แม้เจ็บปวดแค่ไหนแต่คีอานูไม่เคยโกรธโลกเขายังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบอยช่วยเหลือผู้คนรอบตัวไม่โอ้อวดชื่อเสียงหรือเงินทองจนแฟนๆยกให้เขาเป็นดาราฮอลลีวูดผู้ถ่อมตนที่สุด เรื่องราวของคีอานูบอกเราว่า แม้ชีวิตจะพรากทุกสิ่งไปแต่เรายังเลือกได้ว่าจะใช้ความเจ็บปวดนั้นสร้าง ความเมตตา หรือสร้างกำแพง ขึ้นมาล้อมใจตัวเองถ้าวันนี้คุณกำลังเผชิญความสูญเสียจำไว้ว่าการเลือก ไม่เกลียดโลก อาจเป็นพลังที่ทำให้คุณยืนหยัดต่อไปได้ แล้วเวลาคุณสูญเสียคุณรับมือกับเหตุการณ์นั้นยังไง ถ้าเรื่องนี้สัมผัสหัวใจคุณอย่าลืมกดติดตาม เพื่อรับแรงบันดาลใจใหม่ ทุกวันนะครับ